กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขครับ น้องเก้าจอมครับท่านผู้ชม น้องเก้าจอมนี่เพิ่นนั่งสมาธิมื้อคืนวานนี่ครับท่านผู้ชม นั่งสมาธิไปหาเทพองค์อัมรินทร์ครับ เทพองค์อัมรินทร์ครับ อยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าเบื้องสูงเบื้องบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เห็นเลขครับ เห็นตัวเลขสามตัวสองตัวเนาะครับเนาะ เอามา ให้โชคชาวบ้านซอยเหลือชาวบ้านครับให้มีโชคมีลาภกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองไปฟังเบิ่งกับน้องเก้าจอม แม่น้องเก้าจอมครับที่โทรมาบอกบ่าวแอมเราทงครับไปรับชมรับฟังกันครับว่าสิเป็นเลขสามตัวตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งกันครับ ครับแม่น้องเก้าจอมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ยเป็นจังไดเนาะน้องเก้าจอมเพิ่นนั่งสมาธิยังครับนี่ ฮัลโหลครับ
นั่งแล้วค่ะ นั่งแล้วค่ะ
โอ้ โอ้นั่งแล้วเนาะนั่งจักมื้อล่ะครับนั่งได้จักมื้อล่ะครับนี่
นั่ง นั่งเมื่อวานเนี่ยค่ะ
โอ้นั่งมื้อวานนี่เนาะ
ค่ะ
ป๊าดโธ่ นั่งไปเบื้องบนอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะนั่งแปลงบนที่เจ้า
ครับ อันเพิ่นเห็นอิหยังต่างๆแหน่คุณแม่เว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
เพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าให้แม่ฟังเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปข้างบน
ครับ ก็เห็น
ก็ว่าได้จั่งซี้ นั่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นนั่งไปข้างบน
ครับ
อยู่ไอ้องค์อัมรินทร์อยู่ข้างบนบนฟ้าเพิ่นก็ว่าแค่นี้อะค่ะ
โอ้ก็เห็นแต่อันท้าวองค์อัมรินทร์เนาะครับเนาะเทพเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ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  เอฟ ซี ก็ท่าอยู่คุณแม่น้องเก้าจอม เอฟ ซี ท่าน้องเก้าจอมอยู่เนาะครับเนาะเป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมอัน น้องเก้าจอมนี่ เพิ่นเห็นตัวเลขนำบ่ครับคุณแม่
ค่ะเพิ่นเห็นตัวเลขนำค่ะ
มันเรียงขึ้นมาปรากฏใส่หน้าเลยบ่ครับ
เพิ่น พอเพิ่นนั่งไปจักพักหนึ่งเพิ่นได้แล้ว เพิ่นก็มาเขียนให้
โอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เนาะ
เสียค่ะเพิ่นเพิ่นสิมีกระดาษของเพิ่นนะคะ
ครับ
เขียนใส่กระดาษแล้วเพิ่นก็สิให้เราเลยนะ
อืมครับครับครับงวดว่างหั้นงวดที่ผ่านมาก็ห้าศูนย์เต็มๆเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้ก็ให้มีโชคต่อเนื่องกับน้องเก้าจอมเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แม่น้องเก้าจอมนี่ก็โอ้อยากให้
ค่ะ
เอฟ ซี ถูกมีโชคมีลาภนำกันครับก็ใจบุญสุนทานเนาะโอ้สาธุสาธุ อันเป็นตัวเลขตัวใดครับคุณแม่อันนั่งสมาธิมื้อคืนนี่บ่หรือมื้อวานนี่ก็
ค่ะ วานนี่ค่ะ
โอ้เมื่อวานนี่เนาะขอโทษขออภัยเมื่อวานนี่ครับ <chuckles>
ค่ะ
ตัวไหนครับสามตัวหรือสองตัวล่ะครับคุณแม่
ก็มีทั้งสามตัวทั้งสองตัวค่ะงวด
อืมทั้งสามตัวทั้งสอง
วันนี้เพิ่นอยากต้องบอก เอฟ ซี เด้อค่ะว่าเพิ่นให้หลายตัวอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ขีดเส้นใต้ให้อยู่ดอก
โอ้ครับครับ
แต่ว่าเพิ่นเขียนทุกตัวแม่ก็สิบอกไปทุกตัวให้เพิ่นเลือกเอาเนาะ
ครับให้เพิ่นเลือกเอาครับ
เพิ่นเลือกตัดหน้าตัดหลังเอาบางเที่ยหาเฮาอีเน้นไปหาเพิ่นบ่มักจังซี่นะ
ครับครับ
เลยอยากให้เพิ่นเลือกเอาเอง เอฟ ซี อะค่ะ
ครับครับเอาเลยครับผมมีตัวไหนแน่ครับคุณแม่
มีสองศูนย์หกค่ะ
สองศูนย์หกครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
แล้วก็ ไอ้สองตัวเพิ่นเขียนศูนย์หก
ศูนย์หกครับ
แล้วก็เก้าสี่จ้ะ
เก้าสี่ครับ
จ้ะ
โอ
แต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ให้
้
เพิ่นขีดเส้นใต้ให้สองศูนย์หกอะค่ะ
สองศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
เลขสองตัวละบาทนี่ครับคุณแม่
เลขสองตัวมันมีศูนย์หกกับเก้าสี่ อันนี้กันถามแม่แม่แม่สิมัก
ศูนย์หก
เก้าสี่
เก้าสี่ตัวนี้คุณ
อันนี้ส่วนตัวค่ะ
ตัวนี้คุณแม่มักเนาะนี่เนาะ
ตัวเลขคุณแม่มักอันนี้เก้าสี่
แต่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 สอง
ซื้อไว้แล้วล่ะ
แต่สองศูนย์หกนี่อัน น้องเก้าจอมเพิ่นวงกลมให้บ่หรือเฮาวงกลมเอง
ค่ะเพิ่นวงกลมเพิ่นเพิ่นขีดเส้นให้ไหมจ๊ะ
โอ้เพิ่นขีดเส้นให้เลย
เออ
ครับครับ
ค่ะเพิ่นขีดเส้นให้สองศูนย์หก
อืมครับครับครับขีด
แล้วเพิ่นก็บอกว่าให้ให้ตัดหน้าตัดหลังเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่อาจสิเป็นสองศูนย์เนาะเฮาบ่ตัดให้มันสิหลาย
ครับ แม่นแม่นเฮา
เป็นสองศูนย์แล้วก็ศูนย์หกนี่ล่ะ
ครับครับครับ
ตัดเอาค่ะ
ครับผมอันเลขล่างนี่สิเป็นสิอันเก้าสี่นี่สิเป็นล่างหรือบนล่ะคุณแม่
สองตัวนี้เพิ่นเพิ่นว่ามันบ่ฮู้อันเพิ่นก็บ่เว้าเนาะอันก็อยากถามอยู่เพิ่นก็บ่เว้าเนาะก็เลยว่าเออเก้าสี่นี่คือสิเป็นเลขล่างอยู่ดอกเพราะว่า
ครับ อืมครับเพราะว่าสามตัวมันสอง
ของเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้เป็นซื้อลอตเตอรี่แหมเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
อืม ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวเนี่ยมันก็
จ้ะ
สามตัวนี่ก็สองศูนย์หกอยู่แล้วเนาะ
ค่ะสองศูนย์หกอยู่แล้ว
นี่เก้าสี่นี่ก็สิเป็นล่างล่ะครับเนาะครับเนาะ ก็จัดไว้ทั้งล่างทั้งบนกันไว้เนาะคุณแม่
ค่ะ จ้ะจ้ะ
อืม
ไอ้เจ็ดเก้าหนึ่งนี่เพิ่นเพิ่นเขียนให้แต่เพิ่นบ่ได้ขีดเส้นใต้ดอกก็เพิ่นว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ
ครับ
บางคนสิมักว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหรือไม่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็แล้วแต่เพิ่นนั่น แต่ว่าอั่นตัวนี้แม่บ่มักเนาะแม่มัก
ครับ
ตัวนั้น มักแต่เก้าสี่
ครับ ครับ เจ็ดเก้าหนึ่งนี่เพิ่นบ่ได้วงกลมไว้ให้เนาะ
ค่ะเพิ่นบ่ได้วงกลมแต่เพิ่นก็เขียนมานั่นนำกันนะ
ครับ
เพิ่นเขียนนั่น สองสองศูนย์หกซะก่อนแล้วก็เจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
แล้วเพิ่นก็เลยขีดเส้นใต้สองศูนย์หก แล้วเพิ่นก็ขีดเส้นใต้อีกศูนย์หก
ครับ ครับ
อืมแล้ว
ขีดเส้นใต้ศูนย์หก
จ้ะ
อืมครับครับ
ว่าแม่ มักอะเก้าสี่
ครับ
เพิ่นก็ว่าตัดเอาให้เพิ่นเลือกเอาแล้วแต่เพิ่นสิมักตัวใด
ครับ ก็ถือว่าเป็นเลขบ่หลายชุดดอกคุณแม่บ่หลายชุดหรอก
เพราะว่านี่เพิ่นเหมือนคันสิตัดตัวใดเพิ่นก็สิจั่งใดก็บ่รู้กันเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอันมันเว้ายากเนาะน้องแอมเนาะเลข
ครับ
เพิ่นนี่มันมันบ่คือว่าเลขอันนั้นอันนี้มาบอกจังซี้นะ
ครับครับโอ้
เป็นเลขขึ้นไปเอาข้างบนจังซี้มันมันขึ้นอยู่กับบุญบารมีพร้อม
แม่นครับแม่น
อีกพร้อมมันมันหลายอย่างเลขตัวนี้
ครับ
ว่าจ้ะ
ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะให้เอฟ
ครับ
ซี อั่นพิจารณาเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็ซื้อเอา
ครับ
<laughs> บ่มักก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆจ้ะ
ครับเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางประกอบใส่ตัวเลขของเราเนาะ
จ้ะเป็นแนวทางซื่อๆบ่มักก็บ่ว่ากันเนาะ
ครับ อันครับอันคุณแม่ครับอันเทพอันอยู่เบื้องบนนี่องค์อัมรินทร์นี่เพิ่นเป็นใส่เสื้อผ้าชุดสีแนวใดน้อได้ถามน้องเพิ่นบ่
เพิ่นใส่เขียวจ้ะเพิ่นเป็นองค์เขียว
ใส่สีเขียวเนาะ
สีเขียวค่ะ
อ๋อ เป็นอืมใส่สีเขียวครับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นก็ได้คุย
เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นถ่ายให้
ได้คุยได้หยังกันบ่
ใส่ชุดเขียวจ้ะ
ครับได้คุยได้หยังกันบ่นี่ครับกับเทพเพิ่นได้ถามได้นั่นได้นี่กันบ่ครับ
เพิ่นก็มามาแทบทุกวันน่ะค่ะเวลาเพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเพิ่นก็มาก็ลงมาเรื่อยอยู่ค่ะ
โอ้เพิ่นลงมาหา
มาเรื่อยบาง บางคนเพิ่นก็มาเอ่อให้รดน้ำมนต์ให้บางคนบ่สบายก็มาหาหยังซี้ค่ะ
มาหาน้องเก้าจอมนี่เนาะ
ค่ะมาหาน้องข้าวจอมนี่ล่ะก็บอกว่าบ่สบายนั่นนี่มีเรื่องเดือดร้อนหยังก็มาหาค่ะมีมีแหน่อยู่ค่ะเจ็บป่วยหยังที่บ่หายเพิ่นก็ให้มารดน้ำมนต์ให้มาเฮ็ดหยังให้เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ค่ะ
อื มครับ อืม ครับครับครับเอ้าก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะคุณแม่
ค่ะค่ะ
ครับผมก็กราบขอบพระคุณแม่น้องเก้าจอมกับน้องเก้าจอมหลายๆครับที่ให้ตัวเลข
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
บ่าวแอมเราทงกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่น้องเก้าจอมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้แม่น้องเก้าจอมเราก็ได้ตัวเลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับเนาะครับเนาะถ้าถามมักชุดตัวใดก็จัดชุดตัวนั้นเนาะครับเนาะก็อยากก็บ่หลายหางดอกครับท่านผู้ชมก็บ่หลายหางเนาะครับเนาะเป็นตัวเลขหก เจ็ดหางหกหางครับท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สาม สี่หางครับสี่หางเป็นตัวเลขสี่หางเว้าผิดขอโทษขออภัยครับเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ล่ะครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงก็สิจดตัวเลขของน้องเก่าจอมเพิ่นไปนั่งเอาอยู่เทิงเบื้องบนเทิงสวรรค์กับเทพองค์อัมรินทร์ครับท่านผู้ชมเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะคันถามมักก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับบัดถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้กับคนเฮาครับผม ให้มีโชคใหญ่ไปนำกันครับผมไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องเก้าจอมครับก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยครับเป็นเลขสามตัวมั่นใจครับท่านผู้ชม สองศูนย์หก สองศูนย์หกครับท่านผู้ชมเนาะลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ศูนย์หกครับศูนย์หกเนาะครับเนาะก็ตัดเลนครับท่านผู้ชมเนาะตัดเลนอันส่วนเก้าสี่นี่แม่น้องเก้าจอมเพิ่นมักเป็นส่วนตัวครับท่านผู้ชม ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเก้าสี่เก้าสี่ครับ แต่น้องเก้าจอมนี่ เอามาให้นี่เป็นเลขสองศูนย์หกครับเป็นเลขสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดเก้าหนึ่งนี่เป็นตัวรองครับท่านผู้ชมเจ็ดเก้าหนึ่งเป็นตัวรองเนาะครับเนาะตัวเลขกระโบหลายหางครับท่านผู้ชมมีสี่หางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ให้มีโชคใหญ่กับน้องเก้าจอมต่อเนื่องเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมานี่ก็ห้าศูนย์เต็มๆเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้อาจสิมาสามตัวก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปเบิ่งกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ